ถ้าเอ่ยชื่อว่าจาระบีนี่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าจาระบีมีกี่ประเภทน้อยคนที่จะรู้ จาระบีสามารถแบ่งออกได้หลายประเภท แต่โดยทั่วไปแบ่งตามส่วนผสมของสบู่ที่ใช้เป็นหลักซึ่งมีสี่ประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง จาระบีลิเธียม คุณสมบัติทนความร้อนแรงกดได้สูง ทนการชะล้างจากน้ำได้ดี เหมาะสำหรับเครื่องจักรอุตสาหกรรมยานยนต์ในงานที่มีการทำงานหนัก สอง จาระบีแคลเซียม คุณสมบัติทนความชื้นได้ดี ยึดเกาะกับผิวโลหะได้ดี เหมาะกับงานหล่อลื่นทั่วไป ช่วงล่างของรถยนต์และงานที่ต้องการป้องกันสนิมและฝุ่น สาม จาระบีโซเดียม คุณสมบัติเด่นของจาระบีโซเดียมคือทนอุณหภูมิได้สูงกว่าจาระบีแคลเซียมและยังมีคุณสมบัติในการซีลอีกด้วย เหมาะกับงานที่ต้องการความทนทานและทนความร้อนสูง เช่น มอเตอร์ไฟฟ้า สี่ จาระบีอลูมิเนียม คุณสมบัติเด่นคือต้านทานน้ำสูง ช่วยจับยึดชิ้นงานส่วนประกอบต่างๆ ไม่ให้ลื่นและกันสนิมได้ดี เหมาะสำหรับลูกปืนรถ อุตสาหกรรมตลอดจนโรงงานถลุงเหล็ก ช่วยป้องกันน้ำชะล้าง การสึกหรอ การกดกระแทกเสียดทาน ประหยัดพลังงานรักษาชิ้นงานให้มีอายุการใช้งานยาวนาน สามารถทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสามร้อย องศา ตามมาตรฐาน เอ็น แอล จี ไอ ของสหรัฐอเมริกา กำหนดความแข็งของจาระบีมีทั้งหมด เก้า เบอร์ด้วยกัน